คนวันนี้ผมชื่อทีโน่ครับทุกคนผมจะมาเล่น Roblox ครับทุกคนเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนผมเข้าห้องก่อน
ปิดดีๆ ไอ้ฝ้ายเราจะอาบน้ำก่อนหรือเปล่า
ผมจะ
ฝ้าย
ผมจะปิด
อาบน้ำก่อนหรือเปล่า
เล่น
เบาๆมันจะ cast เกม
เล่นแบบ เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะครับทุกคนเดินผู้ดงเทนเทนทานเทนเทนเทนทานเทนผู้ดงเทนเทนทานเทนเทนเทน ทานเทนผู้ดงเทนเทนทานเทนเทนทานเทนผู้ดง
พูดดีๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมเขาฟังไม่
แล้วเล่นแบบนี้นะครับทุกคนแบบ สไลด์รถไฟแน่นอน ตึ๊ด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  เอ้ย มาอะไรเนี่ย ทุกคนผมออมแบบนี้ นะครับทุกคน ผมจะไม่เล่นแบบอื่น เพราะว่ามันวุ่นวายเกิน รถไฟไปติดขัดกันตรงนั้นอะผมจะเป็นแบบ นี้เนาะ แบบนี้ต้องรอให้หน้าเราขึ้นก่อน ตึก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 แหละผมจะเล่นแบบนี้ตึกตึกตึกเพื่อลงเทนเทนทาน ทุกคนเดี๋ยวผมออกแล้วเข้าใหม่ก่อน นะ เดี๋ยวผมออกแล้วเข้าใหม่ก่อน ก่อนทุกคนเดี๋ยวผมออกแล้วเข้าใหม่ก่อน เถอะผมออกแล้วเข้าใหม่ก่อน นะ เดี๋ยวผม จะเป็นแบบ มันคือแบบแอปที่ผมชอบก็คือ แบบ แบบนี้ไม่ใช่แบบที่ผมชอบหรอก ก็คือแบบ แบบไหนเนาะ แบบนี้อีเนาะ ว่ามันเป็นรถไฟโทมัสเนาะ ครับทุกคน ขอโทษต้องเสีย5 Robux น่าเบื่อจริงต้องเสีย5 Robux เลย ผมจะเล่นแบบนี้แหละ เล่นแบบนี้แหละทุกคนผมจะเล่นแบบนี้ครับทุกคน ผมเข้า map ก่อนนะครับทุกคน ผมก็มันเน้นแบบแหละ ทุกอย่างว่ามา ดึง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  คนหนุ่มนั่งก่อนถ้าขอที่ผม ดึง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  ดึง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  ดึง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  ดึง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  ดึงดึงดึง ผมรวม แล้วผมลุกใหม่ก่อนนะครับทุกคน น้องรีโทมัสด้วย เดี๋ยวผมค่อยไปขับลงนะจะขับตรงนี้ก่อน ตึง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  ตึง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  เอาล่ะ ต่อไปผมจะขับ คัน นี่ก่อนขับได้ ผมไปหาคันอื่นกันนะ ก็คือแบบ นี่คือคัน นี่คือรถไฟแต่ละแบบ เดี๋ยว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  ผมรู้แล้ว ผมจะไปตรง ผมไม่เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจะเดินไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน หาก่อน ตรงนู้นเป็นหัวโทมัสอะ สงสัยอะ โอ้โหเหยียบหัวหน่อย นี่ขับไม่ได้ขับไม่ได้ ไม่ได้หมดเลย อ๋อ ก็อยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวลงมาแล้วปั่น ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  แต่สีเราสัก ว่าได้ Why you like to be happy today like hell? Why you like to be happy today like hell? Why you like to be happy today like hell? Why you like to be happy today like hell? Why you like to be happy today like hell? Why you like to be happy today like why you like to be happy today like ทุกคนสักครู่นะครับ ครับ ทุกคนสักครู่นะครับทุกคน สักครู่
ผมไม่รู้ มาเข้ามาลูก
ก่อน นะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเข้าใหม่ก่อน เดี๋ยวก่อน ผมเอาใหม่ ทุกคนผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้มันตกมา ผมจะขับตรงไหนไปแล้วก่อนตึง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  ผมว่ามันมีทุกคันในเรื่องเลยนะ ทุกคันในเรื่องเลย อาจจะมีทุกคันในเรื่องเลย ฮะ ทำไมอะไรคันเล็กขนาดนี้เนี่ย I see you long stop. Why you like to be happy today? Like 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 da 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 da. Da da da.
เด็กๆผมจะไปขับรถไฟโทมัสนะครับทุกคนผมจะไปขับโทมัส ผมจะขับคันตรง ขับแบบนี้นะที่ไม่มีโซ่ทุกคน ก่อน ผมจะเอารถไฟจะเข้าใหม่ก่อน โอ้จะขับให้ตกแมปไปเลยแล้วกัน ก็เอาแมปไปได้แบบอื่นนะ มันตึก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  ตึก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  อ่ะ จะเล่นแบบ ต่อไปเป็นแบบ แอบ ผมหักเลยนะครับทุกคน แบบ เนี่ยมันแบบนี้ครับทุกคน ผมจะ ไปขับโทมัสในแบบนี้นะ เข้า ก็รอ จะแบบ ว่าทำไม่ได้ ต่อไปเป็น ผมว่า เราไปเล่นแบบไหนดีนะ คือเอา จะเลือกเป็นแบบนี้แล้วก่อน เข้าไปอาจจะมืดนะ จะมืดหรือเปล่าเนี่ย นี่คือว่าโทมัสนายข้างนะ มันแป๊บนึง ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่นแมปเป็นแมปก่อน เป็นแมป เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับทุกคน ก็คือแมป หาก่อนเนาะ เป็นแบบนี้แหละ ผมว่าไม่เอาแล้วเป็นแมป ผมรู้แหละ แมปนี้ ว่าผมเคยเล่น โอ้ผมต้องออกจากแมปแล้วเข้าใหม่
เฮ้ยอย่าซอมบี้ยังเด็กอยู่เลยนะจินแต่มันอาจมาทำร้ายผู้คนได้นะพี่โทนดูสิพวกซอมบี้มันโหดเหี้ยมมากเลย
จะดู
จินไม่ยอมหรอก โอ้ยน้อยแน่จินทุกคนคิดว่าเราควรช่วยหรือไม่ช่วย
ถ้าเราไม่มองครีกิ้งตั้งแต่แรกมันจะไม่เข้ามาตีเราจริงหรือ
ผมจะไปดูนี่ค่ะ คน
บอกสวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมแล้ว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวนะ เดี๋ยวคลิปมันยาวแล้วเขาจะไม่ดูกัน ตัดคลิปจบแล้วค่อยเล่นใหม่
นี่คลิปหนึ่งนะครับทุกคน
บ๊ายบายก่อน
ระวังตกรถดูเนี่ยเจ็บใจห่า
บ๊ายบายก่อน
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับทุกคน
บุยบุย
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนแล้วทุกคนครับบุยบุย